พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้มีพระราโชบายว่าการพัฒนาคนที่สำคัญเนี่ยต้องพัฒนาทั้งเรื่องของสุขภาพเป็นพื้นฐานที่สำคัญไม่เฉพาะเรื่องของการดูแลรักษาเรื่องของการให้บริการเท่านั้นยังเน้นย้ำให้กับการสร้างความรู้ให้กับประชาชนการสร้างความรู้ให้กับชุมชนว่าทำอย่างไรให้ชุมชนเรามีความเข้มแข็งปราศจากโรคภัยปราศจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆเพื่อให้การดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนได้มีความเป็นปกติสุข
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยในเรื่องการแพทย์และระบบสาธารณสุขมาโดยตลอดด้วยทรงตระหนักว่า สุขภาพพลานามัยของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญทรงสนพระราชหฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อปวงประชา พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโปรดให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วประเทศเพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยในถิ่นทุรกันดารโดยที่พระองค์ทรงเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ทรงประกอบพิธีเปิดโรงพยาบาลทุกแห่งและเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมโรงพยาบาลอยู่เป็นนิจรวมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยอยู่เสมอ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้มีพระราโชบายว่าการพัฒนาคนที่สำคัญเนี่ยต้องพัฒนาทั้งเรื่องของสุขภาพเป็นพื้นฐานแล้วเราถึงจะมีกำลังหรือวิธีการที่จะไปพัฒนาในด้านอื่นๆเพราะฉะนั้นพระองค์จึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาสุขภาพของประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนในเขตทุรกันดารเนี่ยให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับเมื่อครั้งยังดำรงพระอัศริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ประชาชน ในพื้นที่ห่างไกลในชนบทเข้าถึงบริการด้านการแพทย์สาธารณสุขอย่างเท่าเทียมซึ่งที่ผ่านมา 40 ปีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้มีการพัฒนาและก็มีการขยายทั้งหมด 21 แห่งทำให้ประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารห่างไกลเนี่ยได้รับบริการทางการแพทย์ที่มีมาตรฐานหลังจากที่มีการพัฒนาอย่างดีแล้วเนี่ยก็มีการเพิ่มนะครับพระราโชบายไปให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในการยกระดับการให้บริการเป็นโรงพยาบาลต้นแบบในการขยายการให้บริการพี่น้องในถิ่นทุรกันดารเชื่อมโยงเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะโรงพยาบาลดิจิทัลอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเมื่อปีพ.ศ. 2539 พระองค์ท่านเห็นว่าปัญหาเรื่องโรคมะเร็งเนี่ยเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญ ของพี่น้องประชาชนคนไทย พระองค์จึงมีพระราชดำริ ให้มีการจัดตั้งหน่วยในการดูแลรักษาพี่น้องประชาชนเป็นที่มาของโครงการกาญจนบารมี รวมทั้งการตั้งโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี เพื่อดูแลรักษาพี่น้องประชาชนคนไทยในเรื่องโรคมะเร็งทั่วประเทศนะครับ มีการจัดตั้งหน่วยเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ที่เรียกว่าแมมโมแกรมดำเนินการไปคัดกรองให้กับพี่น้องประชาชนในชนบทที่ห่างไกลทุกวันทุกอำเภอทั่วประเทศ
ในปีพุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นว่า อุปกรณ์การแพทย์ในสถานพยาบาลหลายแห่งขาดแคลนหนัก โดยเฉพาะตามโรงพยาบาลใหญ่ๆ ที่มีประชาชนเข้ารับการรักษาจำนวนมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินส่วนที่ประชาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน บริการรักษาพยาบาลประชาชนจำนวน 27 แห่ง ตลอดจนทรงมีพระราชดำริให้โรงพยาบาลราชทัณฑ์ดำเนินการรักษาผู้ต้องขังตามหลักสากล ก่อให้เกิดการจัดตั้งโครงการ ราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในระยะเวลาต่อมา
ในปีพ.ศ. 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณา บริจาคเงิน ให้กับหน่วยงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขจำนวน 2,407 ล้านบาท เพื่อไปจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ในโรงพยาบาลทั้งหมด 27 แห่ง ก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น พระมหากรุณาธิคุณอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการดูแลผู้ต้องขัง ในเรือนจำต่างๆทั่วประเทศ100 กว่าแห่งนะครับ พระองค์ได้ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งโครงการราชทัณฑ์ปันสุขขึ้น เพื่อให้การดูแลสุขภาพอนามัย รวมทั้งการดูแลรักษาป้องกันโรคของ ผู้ต้องขังในเรือนจำต่างๆ โดยมีอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ ที่พระองค์ท่านได้บริจาคทำให้ผู้ต้องขังได้รับบริการทางการแพทย์ที่ใกล้เคียงและก็ทัดเทียมเท่าเทียมกับบุคคลทั่วไปภายนอกครับ
นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อวงการสาธารณสุขไทย เพื่อให้มีการพัฒนาด้านการแพทย์อย่างต่อเนื่อง และสามารถดูแลทุกสุขของประชาชนได้เต็มที่และทั่วถึง พระองค์ทรงค่อยๆทนุบำรุงอยู่เบื้องหลัง เป็นขวัญกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ไปอย่างต่อเนื่อง
ในสถานการณ์ที่ประเทศชาติประสบกับภาวะวิกฤตที่ร้ายแรง ยกตัวอย่างที่ผ่านมาก็อย่างเช่นเรื่องของการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือที่เราเรียกว่าโรคโควิด -19 ประการแรกพระองค์ท่านทรงให้ขวัญกำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้พระบรมราโชวาท การให้กำลังใจ การให้บริจาคทั้งหน้ากากอนามัย รวมถึงเจลล้างมือพระราชทานทำให้บุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขเนี่ยมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานให้กับพี่น้องประชาชนในการต่อสู้กับโรคโควิด -19 ประการที่ 2 เมื่อพระองค์ท่านทรงทราบว่าหน่วยทางการแพทย์และสาธารณสุขของเราเนี่ยขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจ เครื่องเอ็กซเรย์รถเคลื่อนที่ในการตรวจสิ่งคัดกรองในโรคโควิด -19 ที่เรียกว่ารถพระราชทานชีวนิรภัยพระองค์ท่านก็ได้รวบรวม มอบให้กับหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไปดูแลอันนี้เป็นส่วนสำคัญยิ่งที่ทำให้เราสามารถดูแลพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยป่วยเป็นโรคนี้ได้อย่างทั่วถึงในทุกวันนี้รถพระราชทานเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยเราก็มีการดัดแปลงเอาไปใช้เป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่รถเคลื่อนที่ในการนำอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยอย่างเช่นเครื่องอุลตราซาวด์ไปตรวจให้กับพี่น้องประชาชนในถิ่นทุรกันดารที่สำคัญไม่เฉพาะเรื่องของการดูแลรักษาเรื่องของการให้บริการเท่านั้นยังเน้นย้ำให้กับการสร้างความรู้ให้กับประชาชนการสร้างความรู้ให้กับชุมชนว่าทำอย่างไรให้ชุมชนเรามีความเข้มแข็งปราศจากโรคภัยปราศจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับเพื่อให้การดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนได้มีความเป็นปกติสุข
เพื่อสนองพระบรมราโชบายทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 รัฐบาลจึงได้น้อมนำแนวพระราชดำริ จัดทำโครงการยกระดับการขยายบริการทางการแพทย์ ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์ และหน่วยบริการปฐมภูมิกว่า 72 แห่ง เพื่อขยายศักยภาพการรักษาผู้ป่วยเฉพาะทางที่มีความซ้ำซ้อน และลดการส่งต่อผู้ป่วย ลดความแออัด ลดระยะการรอคอยเข้ารับการบริการให้กับประชาชน ด้วยความห่วงใยและน้ำพระราชหฤทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระเมตตาต่อปวงชนชาวไทย ในด้านการแพทย์และสาธารณสุข ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่ช่วยบรรเทาทุกข์ยาก เป็นที่พึ่งพิง เป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจ เป็นขวัญกำลังใจแก่ปวงประชา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้